สวัสดีครับ มาพบกับอวยฟุตบอล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ วันนี้มีข่าวสารฟุตบอลครับ หลังจากบุรีรัมย์ครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปเสมอเมืองทองยูไนเต็ด 4 ประตูต่อ 4 ในศึกไทยลีกแบบสุดมัน 10 นาทีหลังมี 3 ประตูครับ โดยหลังจากการแข่งขัน มาซาดะ อิชิอิครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนบุรีรัมย์เผยว่า ช่วงต้นเกมเมืองทองลงมาเล่นไม่เหมือนหลายเกมที่ผ่านมา และก็มาได้ประตูขึ้นนำเร็วครับ จากนาทีที่ 2 เลยครับ ทำให้รูปเกมทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป ส่วนช่วงต้นเกมของบุรีรัมย์สมาธิไม่ดีครับ เท่ากับเข้าทางเจ้าบ้านครับ มันคือสิ่งที่เราต้องแก้ไขในครึ่งแรก ส่วนช่วงพักครึ่งหลังครับ ตนบอกผู้เล่นว่าไม่ต้องเร่งเกมมาก ให้ค่อยเล่น ค่อยๆยิงเอาประตูคืนมาให้ได้ ซึ่งก็ต้องขอบคุณครับนักเตะทุกคนที่ช่วยกันเล่นอย่างเต็มที่ใน 45 นาทีสุดท้าย จนสามารถกลับมาตีเสมอได้ในที่สุดครับ สุดท้ายต้องขอบคุณเสียงเชียร์จากแฟนบอลครับ ที่ยังเชื่อมั่นในตัวพวกเรา 4 นาทีสุดท้ายเรากลับมาได้ มันเป็นเสมือนแรงผลักดันครับ จนตามกลับมาตีเสมอได้ 4 ประตูต่อ 4 ในที่สุด เกมนี้อย่างสุดมันครับ เมืองทองมีโอกาสขึ้นนำก่อนครับ 3-1 หลังจากนั้นบุรีรัมย์ตามตีเสมอครับ 4 ต่อ 4